ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ข่าวด่วนประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องการเข้าสู่ฤดูร้อนของประเทศไทย ปีพุทธศักราช 2565 ประเทศไทยจะสิ้นสู่ฤดูหนาว และเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูร้อนในวันที่ 2 มีนาคม 2565 โดยในตอนกลางวันพื้นที่ส่วนใหญ่ บริเวณประเทศไทยทางตอนบนจะมีอากาศร้อน อุณหภูมิสูงสุดตั้งแต่ 35 องศาเซลเซียสขึ้นไป ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยทางตอนบน ได้เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ หรือลมฝ่ายใต้พัดปกคลุมแทน ซึ่งเป็นการเข้าสู่ฤดูร้อนของประเทศไทย แต่อย่างไรก็ตามลักษณะอากาศในช่วงต้นฤดูร้อนนี้จะแปรปรวนและมีฝนตกเป็นระยะระยะ นอกจากนี้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าต่อไปอีกระยะหนึ่ง และคาดว่าฤดูร้อนจะสิ้นสุดประมาณกลางเดือนพฤษภาคม 2565 ประกาศ ณ วันที่ 1 มีนาคม 2565 ฤดูร้อนของประเทศไทยปี 2565 ประเทศไทยทางตอนบนอุณหภูมิจะสูงสุดเฉลี่ยประมาณ 35 องศาเซลเซียส โดยต่ำกว่าค่าปกติ แต่จะสูงกว่าในปี 2564 เล็กน้อยนะครับ ปริมาณฝนโดยรวมเฉลี่ยจะมากกว่าค่าปกติ 10-20% ฤดูร้อนในปีนี้จะเริ่มต้นที่ 2 มีนาคม 2565 และสิ้นสุดกลางเดือนพฤษภาคม 2565 ระวังพายุฤดูร้อนซึ่งจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตก ส่วนพื้นที่ภาคใต้ในปลายเดือนเมษายนเป็นต้นไป ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มขึ้น ตกต่อเนื่อง และตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ โดยทะเลอันดามันคลื่นสูง 2-3 เมตร อาจจะมีการก่อตัวของพายุไซโคลนด้วยนะครับ ส่วนในปลายเดือนกุมภาพันธ์จนถึงกลางเดือนเมษายน อุณหภูมิสูงที่สุดจะอยู่ที่ประมาณ 37.0 ถึง 38.0 องศาเซลเซียสนะครับ ฝนจะเพิ่มมากขึ้นและตกหนักเป็นบางแห่ง อ่าวไทยและทะเลอันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตร ปลายเดือนกุมภาพันธ์ถึงกลางเดือนมีนาคมอากาศจะร้อนในหลายพื้นที่ในตอนกลางวัน ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้า กลางเดือนมีนาคมจนถึงกลางเดือนเมษายนอากาศจะร้อนอบอ้าวเป็นระยะระยะ อากาศจะร้อนจัดในหลายพื้นที่ในบางช่วง และจะเกิดพายุฤดูร้อนในหลายพื้นที่ กลางเดือนเมษายนถึงกลางเดือนพฤษภาคมอากาศจะแปรปรวน และมีอากาศร้อนจัดบางแห่งในบางช่วง มีฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ